มาครับกับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานต๋อมแต๋มดั้มซิ่งครับ วันนี้ครับว่างๆหน้าฝนจะเข้าหน้าฝนแล้ว งานเริ่มร่อยหรอที่จริงพรุ่งนี้ก็มีงานแหละครับ ดูทรง แต่วันนี้ล้างไว้ก่อนครับ <laughs> ขัดครับขัดขัดขัด ญี่ปุ่นงงครับไทยทำไมใช้แฟบล้างรถนะ <laughs> นี่ ด้านในเราก็ถอดไปล้างครับ ซักอบรีด <laughs> พวกผ้ามงผ้าม่านครับเอาไปซักอบรีด นั่นเป็นอะคริลิกนะครับเป็นรอยกาวฟิล์มเคยติดเขาแล้วมันร่อนออก แล้วก็แอร์นั่น แอร์ก็ทำขาใหม่ครับขามันขาด เหลือ Alcantara ครับยังไม่ได้ไปล้างมีแต่ขี้ฝุ่นดูสิ ถ้าไม่มี Alcantara นี่ขี้ฝุ่นไงง่องหน้ารถเลย
อินตรามาเอง
<laughs>
เอาลงไป เดี๋ยว เอาแสดงมาอีกในตัวนึง
ฮะ
ที่แถวตะกร้าเขียวอ่ะ เป็นไปได้กระเจียงเงินแหลมไม่น้ำก็ดี
นี่ ก็ล้างครับ เดี๋ยวเราไปเอา Alcantara ก่อนโอ้ยไปเอาสกัดก่อนนุ่นเจ้าฮีโน่ทำดัมมาใหม่ยังไม่รีวิวเลยเดี๋ยวรีวิวให้ดูครับ เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวหน้าฮีโน่มี หน้าฮีโน่มีครับมีสกัดหนึ่งตัว นี่ เอาละ ไปขูดจระบีออก ไปครับ นี่
เบิ่งเดียวเดี๋ยวก็แล้วนะตะเกา ทั้งไอ้ฟิวบอกเขาไปเบิ่งเดียวเดี๋ยวไปแล้วตัว ไม่จริงหูเดียว มันมวนไปเขาเบิ่ง มันว่าไงเห็นผู้สาว
แม่น ไปเบิ่งคลิปล่าสุดกะ
เรามาดูกันนะครับว่าฝั่งขวากับฝั่งซ้ายไหนจะ ล้าง สวยกว่ากันนะ
ไปเบิ่งคลิปล่าสุดกันไหนตอบ
คลิปมันอยากเบิ่งคลิปน้ำฝนเดียวที่มากไปอัน มันกล้องเขาอะ
<laughs> นี่ฝั่งนี้ยัง อาร์มเสร็จไปแล้วครับตรงนั้น ตรงเห็นเป็นนั้นไม่ใช่จระบีนะครับนั่นสีถลอกนะ <laughs> สายไฮดรอลิกเคยไปขูดครับ ยังนี่ฟิล อะไรนี่ปลายทำไมไม่เหลี่ยมอ่องต้องเลยนี่
จังว่ากัน
จังว่ากัน <laughs> ครับเดี๋ยว ล้างรถก่อนล้างช่วยพี่ๆน้องๆก่อน ไม่ใช่ล้างหรอกเป็นโฟร์แมนครับ ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับจุ๊บๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ